อยู่กับทีม
ช่างซีดับไฟครับ
ช่างซีตากใบ 9 คันด้วยกันนะสำหรับ
67ไม่ชักนี่ก็อันดับ 1 2
อันดับ 1-2 ด้วย
ครับใช่ครับ
แล้วก็เรียกว่า ผลงานเนี่ยคือมีตลอดต่อเนื่องเองคันนี้ได้แชมป์
ใช่ครับ นี่ ครับแชมป์67ไม่ชักมือใหม่ใต้
วันนี้ทำเวลาไปอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
74ต้นๆ
7.4 ถ้าเป็นรถแข่ง66 ชัก 5ต้องมีเงินเท่าไหร่
เครื่องก็อยู่ประมาณ 40,000 45,000 ครับ
ครับ นี่คือบล็อกแข่งเลยเหรอ
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
สวัสดีครับวันนี้แฟนเพจลุงร้อยซองนะอยู่กับทีม
ช่างซีดับไฟครับ
ช่างซีตากใบนะฮะวันนี้ก็มาร่วมการแข่งขัน
ครับ
แต่ว่าสุขภาพ เป็นยังไงบ้างครับก่อนอื่นเลยต้องขอถาม สุขภาพกันก่อนเนาะ
ได้เพิ่งผ่าตัดครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการรักษา ครับ
แล้วก็ พารถแข่งมาหลายคันมาก
ใช่ครับ
นะก็วันนี้เนี่ย เราจะถามถึงอาการเบื้องต้นกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางทีมงานซึ่งวันนี้เนี่ยมี พี่ชาย
มีพี่ชายช่วยเป็นเบื้องหลัง
ช่วย ก็คือดูแลรถนี่
ใช่ครับ
รถเนี่ยทั้งหมดเนี่ยพามาแข่งกี่คัน9 คันด้วยกันนะสำหรับ
ประกวดสอง
ทีมงาน ออกประกวด2
KR กับบังลม
ก็ จะไม่รบกวนมากเดี๋ยวคือไหนๆก็มาแล้วก็เดี๋ยว สัมภาษณ์พี่ต่อยแทนแล้วกันเพราะว่าวันนี้พี่ต่อยลงมาช่วยดูแลถึงหาดใหญ่เลยนะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็หายเร็วๆนะครับ ฝากสำหรับเพื่อนๆ FC นะในแฟนเพจแล้วก็ FC ของ ช่างซีนะช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่างซีด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูการแจกทรงกับรุ่นรถกันเนาะ
ได้
นะก็เดี๋ยวเป็นพี่ต่อยกับน้องชายแล้วกันเนาะ
ครับครับ
นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะขอให้หายเร็วๆนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปคุยกับพี่ต่อยดีกว่าวันนี้เดินทางมาไกลนะ สวัสดีครับ เนี่ย เดินทางมาไกลถึงหาดใหญ่เลย
ใช่
มาช่วยน้องชาย
มาช่วยน้องชาย
สุขภาพเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าใจสู้
เอ้ย ครับก็เลย
100%
ใช่แล้วก็เลยมาช่วยน้อง ครับ
วันนี้พารถแข่งมาหลายคันหลายรุ่นมากเลย
ครับครับใช่ครับ
มีรุ่นอะไรบ้างครับน้าต่อย
มี59ชัก5 2วาล์วแล้วก็67แล้วก็66ชัก5คาบู
ครับ แข่งขันไปแล้วกี่รุ่น
ลงไปแล้ว2รุ่นครับ
เป็นยังไงบ้างผลการแข่งขันวันนี้
ก็ 66ชัก5 4วาล์ว ก็เข้าที่2 ก็ต้องกลับไปพัฒนาอีกหน่อยแต่67ไม่ชักนี่ก็อันดับ
ครับ
1-2
อันดับ 1-2 ด้วย
ครับใช่ครับ
นะครับก็เรียกว่า ผลงานเนี่ยคือมีตลอดต่อเนื่องเองรวมแม้กระทั่งถึงร้านของน้าต่อยเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะที่อยู่ที่นครสวรรค์
นครสวรรค์ครับผม
นะครับวันนี้ก็ มาช่วยน้องด้วยแล้วก็มี
ครับ
รถที่เนี่ย
อันนี้คือรถของน้องหมดเลยแต่มาช่วยครับมาช่วยน้องครับ
ของน้องหมดเลย มาช่วยดูแลมาช่วยไล่
ใช่
จนถึงเรียกว่า แข่งขันเลย
ใช่ครับ
นะครับ อย่างคันนี้นะต่อยเอยโยอยู่ผมลุงเอครับ แล้วก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถ4วาล์วและรถแรงๆจะต้องมีนะ
สวัสดีครับ ครับ เป็นของ NK Racing
Combustion Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับเกจที่มี range นะครับถึง 400 psi เลยพี่กู้
ครับและมี2จังหวะมี2จังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะฮะช่วยให้แรงดันนะครับไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับหัว ปลดนะครับทุกชิ้นนะครับเป็นหัวแบบสอนลมนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนแล้วที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้วเกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี 2025 เอาไว้ใช้งานนะใครที่เล่นรถ4วาล์วอยู่
ครับ ต้องมีแน่นอน
ลองสั่งซื้อไปใช้สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ NK Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้วแล้วก็ลุงเอ็กซ์นะครับลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go เป็นสเปคอะไรฮะ
นี่66ชัก5 2วาล์วครับ
ครับ
แล้วก็มี59ชัก5 2วาล์ว67ไม่ชัก
พาไปดูรถแชมป์หน่อยดีกว่าดีไหม
ได้ครับ
1-2เลย
ได้ครับ
คันไหนยังไง
แคบ
ต้องขอเช็ครถก่อนเพราะว่ารถเยอะ
ใช่ใช่
นี่คันนี้ได้แชมป์
นี่ ครับแชมป์67ไม่ชักมือใหม่ใต้
มือใหม่ใต้
ครับ
วันนี้ทำเวลาไปอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
74ต้นๆครับ
7.4 นะ ก่อนอื่นเลยต้องถามน้าต่อยก่อนเพราะว่าจริงๆเนี่ย เราไล่รถอยู่ทางภาคกลางพอมาแข่งที่ภาคใต้ ต้องมีการทำอะไรยังไงบ้าง
ต้องทำเซ็ตค่าพวกค่าน้ำมันเทปอะไรใหม่เลย ใช่ครับ
แสดงว่านี่เราก็ต้องมาไล่จูนเก็บ
ต้องมาไล่ผมมา2วัน มาซ้อม2วันครับ
มาแค่2 วันเอง
ใช่
นะก็เรียกว่าต้องมาไล่เก็บรายละเอียด
ใช่มาเก็บรายละเอียดตรงนี้
อย่างโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่น 67 ไม่ชักเนี่ยน้าต่อยถ้าจะ modify จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ประมาณ75,000ครับ ครับ
อันนี้เป็นรถแข่งเลย
เป็นรถแข่งเลยเอาแข้งมาคู่
เอาแข็งมาแค่คู่เดียว
ครับที่เหลือเดี๋ยวจัดการให้
ที่เหลือจัดการให้หมดเลย สำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ประจำอยู่ที่นราธิวาสอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับก็ วันนี้ได้ที่1ไป
ครับ
ในขณะได้ที่2ครับ นี่ก็คือคันที่ได้ที่ 2ผมถามน้าต่อยหน่อยดีกว่าว่ามีเทคนิคในการ
ครับผม
set up นอกจากเครื่องยนต์ก่อน
ก็ เฟือก เฟือกลูกสูบอะไรเนี่ยก็คือต้องทำให้ได้สเปคอะครับเฟือกระยำในกระบอกสูบอย่างเงี้ยข้อเหวี่ยงก็ตามสเปคของเรา
ครับ และโดยปกติอย่างน้องๆสมมุติว่าอยากซื้อแคมไปไล่อย่างเงี้ย เรามีขายไหม
มีครับ
มีขาย
มีขายอยู่ครับ
อุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยมีจำหน่ายทุกชุดนะ
มีหมดเลยครับ
นอกจากความแรงแล้วเนี่ยในเรื่องของการเซ็ตเจ้าตัว body รถ
ใช่ครับ
พอจะแนะนำหน่อยได้ไหมสำหรับรุ่น67เพราะว่าทีมงานน้าต่อยเนี่ยก็เรียกว่ามีฝีไม้ลายมือในรุ่นนี้นะระดับประเทศอยู่แล้ว
ใช่
เอาเริ่มตั้งแต่ช่วงหน้าเลยว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ โช้คหน้าก็ต้องตัดเซ็ตสภาพให้ดีครับ
ครับ
เพราะว่า
ช่วงหน้านี่ตัดสักกี่นิ้ว
ตัดอยู่4 นิ้วครับ
ตัดออก4 นิ้วเลย
ครับ4 นิ้วเลยครับ
แล้วก็ต้องอัดน้ำมันมาด้วยไหมฮะ
อาจครับ
อัดน้ำมันโมโชคโมไส้
ใช่ใช่
ด้านหลังของตัวรถ
ข้างหลังก็โช้ค ทั่วไปครับ แคสซี่
ความยาว
ความยาว300
300
ครับตามปลาวาน
ครับอ๋อ arm นี่เราใช้ปลาวาฬเลย
ใช่ใช้ปลาวานเลยครับ
ก็คือจะยาวกว่า arm 125อยู่ประมาณสัก1 นิ้ว
ใช่ครับ
ก็ใช้แบบตรงรุ่นเลยหูก็หูปกติ
ตรงรุ่นเลย ครับปกติ
ของปลาวาฬเลย
ครับ
ก็เรียกว่าเซ็ตแบบ
ง่ายง่ายๆครับ
ง่ายๆไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช่ครับ
ใช้โช้ค300ยี่ห้ออะไรชอบรุ่นไหนก็เลือกเอา
ก็ได้ใช่ครับ
ครับข้างหน้าก็ตัด4 นิ้ว
ครับ
ก็เซ็ตแบบอย่างนี้เลย
ใช่
ในส่วนของอุปกรณ์อย่างอื่นมีไหมฮะ
ก็ ไม่มีครับ
ไม่มี แผงคอแผงอะไรเงี้ยใช้เดิมได้หมดเลย
ใช่ใช่เดิมครับ
ก็นี่ก็เป็นเทคนิค
ใช่
นะแล้ว อีกอย่างหนึ่งเลยในส่วนของการ modify รถ
ครับ
มาพูดถึงเรื่องของการปรับแต่งอย่างอื่นในรุ่น 66-5 กันบ้างดีกว่า
ใช่ครับ
อย่างรุ่น 66-5 จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณไม่เกิน40,000ครับ
ไม่เกิน 40,000
ใช่ครับฝาก็ฝาตลาดทั่วไปถ้าเราจะ เอาตัวเลขก็เราก็เอาฝาไปโฟ ใช่
ก็คือเป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยถ้าเป็นรถแข่ง
ใช่ใช่ครับ
66-5 ต้องมีเงินเท่าไหร่
ทำเครื่องก็อยู่ประมาณ40,000 45,000ครับ
ครับ นี่คือบล็อกแข่งเลยเหรอ โอ้สวัสดีครับ
มันเป็นกระบูมันไม่แพงมากครับ
ไม่แพงมากแล้วถ้าเป็นหัวฉีดอ่ะ
ใช่ อ๋อหัวฉีดแพงครับ
แพงเท่าไหร่
หลายอย่าง หัวฉีดก็น่าจะประมาณ 70,000
70,000 กว่า
ครับ
ก็ใกล้เคียงกับสเปค 67 นะ
ใช่ครับใกล้เคียงกัน
ก็เรียกว่าราคา
ไม่แพงมากครับ
ใกล้เคียงกันไม่แพงมาก
ครับ
นะ ฝากถึง FC ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย มาทำงานแข่งขันที่หาดใหญ่
ครับ
มาช่วยช่างซี
ช่วย ใช่มาช่วยยังตุย
แต่ว่าสนามต่อไป เรียกว่า home race ของพี่ต่อยเลย
นครสวรรค์ครับ
ที่นครสวรรค์ ฝากถึง FC แฟนคลับแล้วก็เชิญชวน NGO นครสวรรค์หน่อย
เชิญชวนน้องๆแล้วพี่ๆที่มีรถแข่งที่ นครสวรรค์เลยครับขอเชิญ ไปร่วมการแข่งขันด้วยกันครับ
ไปร่วมสนุกกันไป
ใช่ครับครับ
ร่วมสร้างสถิติกัน
ครับ
แล้วก็ ใครที่เป็น FC น้าต่อยนะฮะเดี๋ยวรอบหน้านัดกันแล้ว น่าจะได้ทำนะ1 EP นะที่ร้านอินเตอร์ของน้าต่อยนครสวรรค์ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างซี
ครับ ครับสีตากใบบางพิสั่งลุยครับ
จากไป แล้วก็น้าต่อยนครสวรรค์อินเตอร์เลสซิ่ง
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณน้าต่อยมากที่ช่วย ดำเนินรายการแทนช่างซีซึ่งยังป่วยอยู่ในช่วงพักฟื้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปชม
ครับ ใช่ ครับ
เล็กๆน้อยๆของการแข่งขันในวันนี้กันให้ FC ได้เห็นความแรงของรถกันครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับไปชมกันเลยดีกว่าครับไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We are killing this shit King Brad We are killing this shit King Brad We are killing this shit.